หากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่อง ก็ไม่เคยไม่รักกัน ทางผู้เขียนได้มีจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊กที่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน เมดมาร์เก็ต นะคะ รวมถึงยังมีหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ เนื่องจากทางผู้เขียนจะมีการอัพคลิปแค่เพียงอาทิตย์ละสามครั้ง คือทุกวันอังคาร วันพฤหัส และวันเสาร์ หากใครไม่อยากรอ ก็สามารถไปซื้อได้ตามเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันที่กล่าวไว้ข้างต้นได้เลยค่ะ และท่านผู้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆนะคะ สุดท้ายนี้ สิ่งที่อยากจะขอ โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัพคลิปใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
บทที่ เก้า ผิดคนหรือเปล่า ชวกรเก็บความสงสัยไว้จบจนถึงคอนโดของเธอ เขาก็ยังติดค้างในใจ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นพูดกับเธออย่างไรดี ก็ได้แต่เก็บไว้ก่อน แม่ฮะ อากรจะนอนบ้านเราเหรอฮะ เควินเอ่ยถาม เพราะว่าวันนี้ทั้งวันเขาก็พาไปโน่นไปนี่ แถมยังซื้อขนมให้กินด้วย หนูไม่อยากให้เขานอนที่นี่ใช่ไหมครับ คนเป็นแม่หาแนวร่วมไล่คนหน้าด้านที่กินนอนอยู่ห้องเธอไม่ยอมออกไปสักที เปล่าฮะ ผมชอบ วราพักผงะ ลูกเรายังชอบเลยเห็นไหม คุณก็ให้ผมนอนด้วยเถอะ ต่อให้ไล่ก็ไม่ไป เขาหน้าด้านพอ ยิ่งได้มองเห็นรอยยิ้มของลูกชายก็ยิ่งมีความสุข ชิ วราพักครั้นจะไล่ ยิ่งเห็นลูกชายเข้ากับเขาเป็นปี่เป็นขลุ่ยก็เริ่มหนักใจขึ้นทุกที เควินครับ ดึกแล้วเข้านอนได้แล้วครับ เธอฝึกให้ลูกชายนอนสองทุ่มทุกวัน วันนี้พอเอาลูกเข้านอน เธอก็จะได้รีดผ้า ฮะแม่ แม่ก็นอนกับผมด้วยสิฮะ เดี๋ยวแม่ต้องรีดผ้าให้หนูนะครับ กลับจากซื้อของเธอก็เตรียมของสำหรับพรุ่งนี้แช่ไว้ จะได้เปิดร้านอย่างเดียว แล้วจึงจะมารีดผ้าต่อ ตอนเย็นวันอาทิตย์จะได้ไม่เหนื่อยมาก ผมอยากนอนกับแม่ฮะ เด็กน้อยอ้อน ก็ได้ครับ เธอตั้งใจอุ้มลูกไปนอน แต่คนที่ตามมาด้วยทำให้เธอมองตาเขียว เข้ามาทำไม ก็นอนกับลูก คุณชวกร ครับ ห้องนอนมันไม่ปลอดภัยในชีวิตเธอเลย หากปล่อยให้เขาเข้ามา มันสุ่มเสี่ยงต่อความสัมพันธ์ที่คลุมเครือของเธอ ให้คุณอานอนด้วยนะคะ ชวกรยิ้มร่าที่อย่างน้อยลูกชายของเขาก็เข้าข้าง และนั่นทำให้อนาคตเมียเงียบลง เขาเริ่มรู้จุดอ่อนของเธอแล้ว เมื่ออ้างลูกเธอต้องยอม วราพักนอนกล่อมลูกชายไม่นาน เด็กน้อยของเธอก็หลับ แต่ที่สำคัญอีกคนก็หลับไปด้วยนี่สิ คุณ เธอเอานิ้วจิ้มปลุกเขา เพราะจะให้นอนด้วยกันได้ยังไงในห้อง อืม กลับบ้านคุณไปได้แล้ว จะมานอนเบียดฉันกับลูกทำไม เธอหมั่นไส้นัก บ้านก็ใหญ่คอนโดก็ดี เลือกสักที่ที่ไม่ใช่ห้องเธอเถอะ ไม่เอา จะนอนนี่ นอนอะไรเล่า นอนด้วยกันไง เขาปรือตาขึ้น แล้วก็รวบเอาสองแม่ลูกไปกอดไปด้วยกัน ปล่อยนะอีบ้า เดี๋ยวลูกก็ตื่นหรอก คุณก็ครางเบาๆ ผมไม่ทำนานหรอก วราพักเบิกตากว้าง เขาพูดลามกเช่นนี้ได้ยังไง ลูกก็ยังนอนอยู่ จนร่างเล็กต้องดิ้นจากมือเหนียวๆของเขาและออกจากห้องมา ชวกรที่รู้ว่าแหย่แรงไปแล้วก็รีบลุกขึ้นตามไปง้อเธอทันที ก็แค่อยากนอนกับลูกกับเมีย เขาไม่คิดว่าเธอจะโกรธเขามากมายขนาดนี้ วราพักรู้ดีว่าอดีตเธออาจจะเป็นผู้หญิงง่ายๆ ที่ชวนผู้ชายขึ้นเตียง แต่ทว่ามันก็ผ่านมานานแล้ว เขาก็ยังคงเห็นเธอเป็นผู้หญิงแบบนั้นอยู่สินะ ชายหนุ่มเดินออกมาเห็นเธอพยายามสงบอารมณ์ เพราะท่าทางที่กำลังปรับลมหายใจให้เป็นปกตินั้น เป็นวิธีข่มใจอย่างหนึ่ง ซึ่งเขาเองก็ทำเป็นประจำ คุณ เสียงเรียกแผ่วอย่างขอรู้แก่โทษดังขึ้น แต่เมื่อใบหน้าที่บิดเบี้ยวกับในตาที่แดงก่ำนั้น หันมาสบตา ทำให้เขาถึงกับตัวเล็กเหลือนิดเดียว มนุษย์เมียน่ากลัวอย่างนี้เลยเหรอวะ เมื่อก่อนฉันเคยง่าย เพราะความคิดน้อย แต่คุณจะมาตัดสินปัจจุบันฉันไม่ได้หรอกนะ กลับไปซะ แล้วอย่ามายุ่งกับเราสองแม่ลูกอีก เสียงกล้าวประกาศออกมา ทำให้ชวกรก้มหน้าสำนึกผิด ตอนที่หยอกล้อตอนกลางวันก็คิดว่าเล่นได้ แต่เมื่อมันมากไปก็ทำให้เธอโกรธสินะ ผม ผมขอโทษ ผมแค่ล้อเล่น ฉันไม่อยากเป็นของเล่นของใครอีก แค่ที่ฉันเจออยู่มันก็เจ็บปวดมากพอแล้วนะ เสียงปนสะอื้นกล่าวออกมา ถูกตราหน้าว่าจ้องจับผัวชาวบ้านในที่ทำงานก็ว่าหนักแล้ว นี่เขาก็ยังทำเหมือนเธอเป็นผู้หญิงร่านที่ต้องการผู้ชายตลอดเวลาอีกงั้นเหรอ เวลาฟังผมก่อน เขาฉวยเอามือเล็กของเธอมาจับไว้ ก่อนที่เธอจะเข้าใจผิดไปอีก ไม่ ฉันไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น คราวนี้เป็นเธอที่สะบัดมือออก ราวกับโดนของร้อนลวก ใช่สิ ปล่อยให้จับมืออยู่ได้เหรอ ในเมื่อเขาก็มีผลกระทบต่อหัวใจดวงน้อยของเธอเหมือนกัน ชายหนุ่มเข้ามาสวมกอดแล้วลากเธอไปนั่งที่โซฟา เป็นเขาเองที่ผิดอยากข้ามขั้น ระหว่างเราเป็นแค่ความสัมพันธ์ชั่วคืน เขาควรต้องเริ่มต้นนับหนึ่งกับเธอก่อน ผมอยากให้คุณเปิดใจให้ผมนะ ผมไม่เคยคิดเล่นๆ และโตพอจะรับผิดชอบคุณกับลูก หกปีก่อนผมอาจจะเสเพล แต่เชื่อผมนะ ตั้งแต่เจอคุณคืนนั้น ชีวิตผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ใช่ ไม่เหมือนเดิม เพราะคุณแค่ ไม่ใช่ คุณคิดดูสิ ว่าหากผมแค่อยากได้ครั้งแรกของคุณ ผมจะตามหาคุณทำไม ไม่เห็นต้องคิดต้องรู้สึกผิดอะไร ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่คุณไม่รู้หรอกว่าชีวิตที่เหมือนไร้แสงสว่างเมื่อคุณหายไปมันเหงาแค่ไหน เขากดปลายคางลงที่ไหล่เล็ก พูดเสียงอบอุ่น หวังให้เธอลองมองเขาใหม่สักครั้ง แต่คุณ ห้ามพูดเรื่องรวยจน คุณแค่มองผมเป็นคนธรรมดาที่ต้องการรักแท้ดูบ้างสิ เธอคำรามในลำคอมาหนึ่งคำ รักแท้งั้นเหรอ มีจริงที่ไหน เมื่อก่อนเธอเชื่อมั่นว่ารักแท้มีจริง แต่แล้วยังไง ผู้ชายคนนั้นก็ทำลายความรักของเธอไปจนหมดสิ้น ชายที่เธอไว้ใจคนนั้น คนที่คิดว่าจริงใจ แต่สุดท้ายเขาก็เลือกคนที่เหมาะสมกว่าเธออยู่ดี ฉันเหมือนเด็กสาวอายุสิบแปดที่ฝันอยากเป็นเจ้าสาวของผู้ชายหล่อรวย สุภาพ รักเดียวงั้นเหรอ ฉันมีลูกแล้วนะ ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าสาวผมก็จะเป็นเจ้าบ่าว เธออึ้ง นี่เขาเข้าใจที่เธอพูดไหม คุณไม่เข้าใจหรอก ปล่อยฉัน แล้วก็กลับบ้านไป ไม่ ผมไม่ปล่อย กว่าจะหาลูกกับเมียเจอ คุณคิดว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าจะอดทนมาเจอคุณได้ขนาดนี้ ผมทรมานมาเยอะมากเลยนะ ตอนที่ผมพยายามตามหาคุณ ผมทรมานไม่เคยมีใครเห็น ผมร้องไห้ไม่เคยมีใครรู้ คุณเห็นก็แค่ตอนที่ผมหาคุณเจอแล้ว คุณไม่รู้หรอกว่าผมต้องผ่านอะไรมาบ้าง คุณคุ้นมากคำพูดนี้ คุณคิดเองเหรอคำพูดนี้ จะมาจากใน ติ๊กต็อก เกือบซึ้งแล้วเชียว โอ๊ย เลิกเล่นแล้วปล่อยฉันได้แล้ว ฉันจะรีดผ้า วราพักไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไร ที่ต้องเจอพ่อของลูกที่ปัญญาอ่อนขนาดนี้ เธอสงสารเควินเหลือเกิน ก็ได้ แต่ผมพูดจริงนะ ผมอยากคบกับคุณ เลิกเล่นแล้วกลับบ้านไปหาแม่ได้แล้ว แรงกดเตารีดไม่เบานัก พอรู้ว่ามีคนบ้าคอยยั่วโมโห หากไม่ได้เมียกับลูกกลับไปด้วย แม่ผมก็ไล่ผมออกจากบ้านเหมือนกัน เฮ้ย สุดท้ายวราพักคิดแล้วว่าควรจะเงียบซะ เถียงไปก็ไม่มีทางชนะหมอปากหมาคนนี้ ค่ำคืนนี้ผ่านไปโดยมีคนบ้ามานอนร่วมห้อง แต่เธอก็ให้นอนได้แค่โซฟา ล้ำเส้นกว่านั้นไม่ได้ แม้คนอย่างชวกรอยากนอนด้วยแค่ไหน ก็ต้องถอยเอาแค่พอประมาณ ก่อนที่เธอจะหนีไปซะก่อน และวันอาทิตย์ คนขี้เกียจก็เอาแต่เล่นกับลูก แล้วก็สิงอยู่คอนโดของเธอราวกับผีเร่ร่อนไม่มีศาล แต่ทว่าลูกชายที่เคยเงียบขรึมของเธอ กลับมีความสุขขึ้นจนเธอเห็นได้ชัดเจน อากรฮะ บอกให้เรียกพ่อ ชวกรพยายามบอกให้ลูกชายเรียกพ่อมาสองวันแล้ว แต่เด็กน้อยผู้ไม่ชินก็ยังไม่กล้าเรียกอยู่ดี แล้วถ้าเรียกพ่อแล้ว อาจจะตายไหมฮะ นี่ต้องโทษเธอคนเดียว ไปหลอกอะไรก็ไม่รู้ ไว้รอให้จีบเธอติดก่อน เขาจะลงโทษให้เข็ด ไม่ตายหรอกครับ พ่อเควินหนังเหนียว ก็ยังตายมาแล้วตั้งหลายปี เด็กน้อยเถียงกลับ เพราะเขาอยู่แต่กับแม่คนเดียวเท่านั้น <laughs> คุณเลิกพยายามเถอะ <laughs> หญิงสาวพูดกลั้วหัวเราะอยากสมน้ำหน้า ฝากไว้ก่อนเถอะอีตัวแสบ เช้าวันจันทร์อันแสนสดใส วันนี้เขาพาลูกและเมียไปส่งที่โรงเรียน และจบที่ทำงานของเธอ คนที่เดินลงมาราวกับคู่รักใหม่หวานฉ่ำ ทั้งถือกระเป๋าและหิ้วของกินมาเดินมาส่งถึงหน้าประตู เรียกสายตาหมั่นไส้ให้กับเหล่าพนักงานที่เคยนินทาเธอ แต่คนที่ออกจะออกหน้าออกตามากไปหน่อยเห็นจะเป็นพัทริน ผู้ใหม่อีกแล้วหรอ คู่แค้นของวราภักเอ่ยทักเสียงลั่น ต้องการจะประจานเธอ แต่นั่นทำให้ปากชวกรกระตุก อิจฉาเหรอครับคุณผู้หญิง <laughs> ฉันน่ะไม่อิจฉาแล้วค่ะ <laughs> พัทรินไม่ยอมจนแต้มเอ่ยต่อ เปะปากพูดอย่างท้าทาย เช่นนั้นก็อย่าทักทายแย่ๆ ใส่คนอื่นทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกนะครับ วราภักที่คิดว่าตัวเองปากแจ๋วแล้ว เจอคุณหมอชวกรเข้า เรียกได้ว่าเธอต้องมองเขาใหม่ อุ๊ย ฉันน่ะไม่มั่วคั่วผู้ชายไม่เลือกหน้า ท้องไม่มีพ่ออย่างแม่นั่นหรอกค่ะ ขอเตือนด้วยความหวังดีนะคะ ระวังจะโดนปอกลอก แม่นั่นน่ะ อ่อยไปทั่วละค่ะ หรอครับ ใช่สิคะ ชวกรมองใบหน้าที่เพิ่งนึกออก อ๋อ แม่นี่คือผู้หญิงกับผู้ชายคนนั้นที่เธอมอง แล้วก็ช่างประจวบเหมาะเหลือเกิน ที่นวลวันเป็นคนที่เขาพบผ่านตามงานสังคมที่แม่ลากไป แต่ที่ควงนั่นมันสามีเธอหรือเปล่านะ เขามองหน้าผู้หญิงที่หาเรื่องเมีย กับผู้ชายที่ควงมากับคุณหนูไฮโซ แล้วก็เชื่อมต่อเรื่องราวออกมาเป็นภาพ แล้วเมียผมเนี่ยเคยเหยียบหางคุณไว้หรือเปล่าครับ ถึงกัดไม่ปล่อย คำถามชวนโดนตบนี้เขาไม่ใช่เพิ่งคิด แต่ว่ามันอยู่ในจิตใต้สำนึกต่างหาก รวมทั้งท่าทางยักคิ้วให้คนที่หาเรื่องเมียตอบกลับ นี่คุณ ฉันไม่ใช่หมานะ อ้าว ก็นึกว่าใช่เห่าเก่งมากครับ อยากชวนไปเฝ้าบ้าน เขาตีหน้าซื่อกล่าวออกมา ทำให้เหล่าพนักงานที่อยู่ด้านหน้าอมยิ้มหัวเราะขำภัทริน แต่เมื่อนวลวันกับสามีเดินมาใกล้ ภัทรินที่ตีฝีปากกล้าก็หุบลงสงบเสงี่ยม เป็นเลขาผู้เรียบร้อยในบัดดล สวัสดีครับ คุณนวลวัน ชวกรทักทายราวกับสนิทสนม ทำอวราภักษ์กับภัทรินมองเขาอย่างไม่เชื่อสายตา คุณหมอชวกร ลมอะไรหอบมาถึงบริษัทวันคะ มาส่งภรรยาครับ ภรรยา สองหนุ่มสาวที่เพิ่งเดินมาพูดเป็นเสียงเดียวกัน ครับ วราภักษ์คือแม่ของลูกผมเอง คราวนี้ไม่ใช่แค่สองสามีภรรยา แต่เป็นภัทรินที่หน้าม้านไปด้วย ไม่คิดว่าแม่นี่จะจับเศรษฐีคนนี้ได้นานแล้ว เห็นทำตัวยาจกกินแต่มาม่ามานาน ผ้าคีริ้วห่อทองหรอกหรือ สุภโชคเจอแล้ว คนที่แย่งครั้งแรกของวราภักษ์ไปจากเขาไอ้หมอนี่นี่เอง สีหน้าของเขาเรียบตึงขึ้นทันที เมื่อได้ยินสถานะที่ชวนวางมวยกับชายแปลกหน้าที่มาส่งอดีตคนเคยคุยของเขา ไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลยนะครับ ชายหนุ่มผู้มาใหม่พูดอย่างไม่เชื่อที่เขากล่าว แต่ผมเคยเห็นคุณนะครับ เมื่อวานน่ะไปกับผู้หญิงคนนี้ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นในห้าง ตอนแรกอะผมคิดว่าเป็นสามีเธอซะอีก ดีนะครับ ที่ภรรยาผมไม่เข้าไปทัก ไม่เช่นนั้นน่ะผมปล่อยไก่ตัวเบ้อเริ่มเลย ชวกรพูดหน้าซื่อ ทำเป็นไม่รู้เรื่อง แต่นั่นเท่ากับวางเพลิงบ้านของสุภโชคไปเรียบร้อยแล้ว สายตาของนวลวันมองชายหญิงหน้าไม่อาย อย่างจะกินเลือดกินเนื้อ เธอไว้ใจให้เขาไปไหนมาไหนตามลำพัง ไม่ตามตอนอยู่บ้าน แต่ยามอยู่บริษัทตามติดแจระวังทุกฝีก้าว แต่เขาก็ยังคิดนอกลู่นอกทางงั้นเหรอ เมื่อจัดการแก้แค้นให้เมียสำเร็จแล้ว เขาก็เดินผิวปากกลับขึ้นรถแล้วขับออกไป ลอยตัวเหนือดราม่าจนทำให้คนที่เหลืออยู่กระอักกระอ่วนใจ เพราะไม่ใช่แค่วราภักษ์ที่ได้ยิน ด้วยหลอดเสียงราวกับโทรโข่งที่แข่งกับภัทรินทำให้ทั้งล็อบบี้ที่ยืนรอลิฟต์เงี่ยหูฟังและเก็บข้อมูล ตายแน่ ภัทรินรีบไปเข้าห้องน้ำเพื่อหลบสายตา ส่วนสุภโชคก็ทำท่าให้เคร่งขรึมทั้งที่ตัวทำผิดไว้ ส่วนทางด้านนวลวันเธอแค้นนัก ที่สามีไม่รู้จักพอสักที หากแต่ข่มความโกรธไว้ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปสะสางในห้องทีเดียว